สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> เราจะมาเล่นเกมเปียโนนะคะ ค่ะ เริ่มจากเรานะคะ
ปีที่3
1 2 3เร็วมาก กระตุกด้วย
เล่นได้ไง พี่เล่นเก่งมาก
กระตุกมาก เล่นเก่งมาก กระตุกมากด้วย <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กระตุกมันยากไหมคะ
ยากมากค่ะ
เวลามันกดไม่ค่อยจะโดนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ มันแบบว่า นะคะ แปลกๆนะคะ
โอเคค่ะ เมื่อไหร่ดิฉันจะได้เล่นล่ะคะ
โอ้ยตายเลยเห็นไหมพูดปุ๊บตายปั๊บ แม่ช่างดีเหลือเกิน เล่นเกมอะไร เอ้ยเล่นเพลงอะไรคะ
เล่นเกมอะไร ก็เล่นเกมเปียโนไงคะ
หมายถึงเล่นเพลงอะไรคะ
เล่นเพลงอันที่
พินแป๊บ จิงกะเบล
เห็นไหมเขาเล่นสองมือได้แล้ว
แหมก็เล่นเพลงเร็วๆดิ จิงกะเบลมันง่ายเกินเร็วค่ะ
ก็ไม่รู้ว่า จิงกะเบลเขาได้มงกุฎเลยอะ
แต่ว่ามงกุฎใครง่ายอ่ะฝามงกุฎ
ถ้าได้มงกุฎแล้วมันจะไปอะไรอีกเนาะ ตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะ
สักครู่นะคะ
หรือรูดก่อน
อุ้ย แป๊บนึงนะคะ เอ้า โฆษณามาค่ะเราสักครู่ค่ะ
ถ่ายปลอมเหรอ
ค่ะอาจจะข้าวมาเร็วถ่ายแล้ว ของเราเอาเพลง
จะเล่นกี่รอบเหรอคะ
เอาเล่นเกมอื่นดีไหมคะ
ค่ะ มีเกมอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะฉันขอนั่งข้างนอกนะคะไม่รู้ค่ะ เล่นเกมปริศนาฟ้าแลบ มาแข่งกันใครจะได้เยอะกว่ากันนะคะ
หาพี่อะตอมเยอะกว่า
ไม่ battle
นี่เหมือนสี่แยกไฟแดงเลย
รอสักครู่นะคะ
เขียวแดงเหลือง
มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ battle กันนะคะ battle ให้ผู้เล่นอีกตัวเอ้ยอีกตัว
ลุงเรียก
เป่ายิงชุบเย่เราชนะโอเค
เอ้ยเอาเช้าใหม่
ไม่ต้อง
เอาเช้าใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ใหม่นะ
ไปนะคะห้ามดูนะคะหนึ่งสองสาม ฟ้าแล้ว
มานะคะ
ใครอ่ะ เชียบรา
อ๋อผีเหรอ ไปยุยกินนมหมดแล้วนะ
จริงทำไม
ไม่มี ผิดอะ โอ้ยยากอะ อ๋อนี่เริ่มง่ายละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดู
ทำไมอะทำไมต้องให้
โอ้ยก็ผิดโอ้โห
คำถามมันเหมือนกันไง
อือฮึ ผิดอะ โอเค
โอ้ดูป้าไปเลยขาพันกัน
ผิด
เขียวแดงเขียวแดง
ยากมาก
เล่นเสร็จยังคะ
โอ้ยยากอ่ะ เฮ้ยถูกด้วย
แล้วดูผมยุ่งขนาดนั้น
อุ้ยถูก นี่ขอตอบมั่วๆนะคะ เพราะว่าเวลาจะหมดแล้วนะคะหมดเวลาได้ 3 คะแนนนะคะ
ได้เท่าไหร่ เก่งมาก
ต่อไปผู้เล่นอีกคนเชิญเล่นค่ะ ไม่ต้องให้ปิดแล้วนะคะ เพราะว่า
มัน
ดิฉันผ่านคำถามมาแล้วค่ะ จับเวลา
เวลา
อ่านให้คุณผู้ชมได้ยินด้วยค่ะ นกกระเรียนสรุปได้เรียนไหมเดี๋ยวเราอ่านเองนกแขกเต่าต้องมีกี่เต่า
มันนะ
นกแขกเต้าต้องมีกี่เต้า เร็วๆค่ะ
อ้าว
<laughs> ทศวรรษหมายถึงกี่ปีอันนี้ง่ายมากเขาตอบถูกนะคะอันนี้โอ้โห
ไม่รู้อะ
ศตวรรษต้องมีกี่ปีหมายถึงกี่ปีนะคะ
เขายังไม่ได้เรียนเลย
ตอบไปเถอะถูกแล้วศตวรรษห่างจากทศวรรษอยู่กี่ปี ง่ายมาก และยี่ห้อนี้แต่ว่าเราตอบผิดนะเรากดผิด และยี่ห้อใหม่ล่าสุด ในโลกคือชื่อว่าอะไร
มัน
นาง12มี กันทั้งหมดกี่คนก็ชื่อบอกแล้วนะคะนาง12มีสามีรวมกันทั้งหมดกี่คน24 คน นาง12มีลูกโตมากี่คน2นาง12มีลูกเขยกี่คน
ไม่มีสักคน
สติกเกอร์ลายจะเป็นสติกเกอร์ต้องเหนียวไหม
<laughs>
ไก่อบถังไก่อบโอ่งไก่อบปิ๊บ ไก่อบแบบไหนตัวใหญ่ที่สุด
อบโอ่งมั้ง
อบโอ่ง ไก่อบฟางต้องใส่ฟางหรือใส่ไก่เข้าไปในไมโครเวฟ ก่อนกันช้างแตงตัวเอาใบบัวปิดมิดไหม
ไปเดียว อ่ะถูกแล้ว
<laughs> ถ้าไม่อยากเห็นช้างตายทั้งตัวเอาอะไรปิดง่ายสุดง่ายมาก
เอามือปิดเท้า
เราตอบถูกนะเราตอบมั่วจนถูก กล้วยไข่เป็นของดีอยู่ในคำขวัญจังหวัดอะไรกล้วยไข่โอ้ยอ่านไม่ทัน
ตอบมั่วค่ะมันหมดเวลาแล้ว
โอ้ยน่าละละ ครีมกัวอิมละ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 พอแล้วค่ะ เขาตอบมั่วแล้วนะคะโอ้ยถูกด้วยเอ้ยโอ้โหสองข้อโอ้โห
โอ้ โอ้
ตอบมั่วถูก3 ข้อรวดเลยอ่ะสุดยอดโอ้โหโอ้โห ตอบมั่วถูก3 ข้อไอตอบไม่มั่วนี่โอ้โหเท่ากันเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
พอ
เล่นใหม่แล้วกันเนาะเอ้ยไม่ใช่โอ้โหเกมอื่นนะคะ
เกมอะไรคะ
พาชมแกลเลอรี่ไหมคะพาชมรูปภาพไหมคะเอาไหมคะ
ฮะ ไม่เอาค่ะ
เอาค่ะ <laughs> ไม่รู้จะโชว์อะไรนะคะ อันนี้จะเป็นรูปเรานะอันนี้คือวันเกิดอันนี้คือแรม <laughs> นี่นะอันนี้เค้กเฉยๆ
วันเกิด
นี่ก็น้องเรานะคะชื่อว่าไข่มุกอันนี้เพื่อนเราค่ะชื่อว่าการ์ตูนนะคะส่วนอันนี้ก็เพื่อนๆกลุ่มเรานะคะอันนี้ค่ะคือคนที่ตลกที่สุดนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะหลับตาอยู่ค่ะนี่นะคะคนนี้อ้าปากด้วยค่ะ ประจานเพื่อนประจานใบตอง นี่เรานะคะโอ้ยรวยเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เพื่อนนะคะอันนี้คนที่ลาออกไปแล้วนะคะ ก็เพื่อนสนิทนะ แม่นะคะพ่อนะคะ <laughs> แล้วก็เราว่าแข่งว่ายน้ำนะคะได้เหรียญ เงินเหรียญทองแดงค่ะไม่เคยได้เหรียญทองเหรียญเงินเลยค่ะว่ายน้ำเองก็พ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ นะคะเราฝังพลแล้วก็แม่กับ เราพ่อแม่ลูกนะคะจะไม่ทันอันนี้ก็บ้านขนมหวานนะคะที่เชียงใหม่นะ วันนี้ แล้วก็ลำอีกแล้วนะคะแล้วก็ลำค่ะแล้วก็ไปเชียงใหม่สตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่ค่ะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ
เชียงใหม่ อันนี้ที่เดอะมอลล์นะคะ
อันนี้ที่เดอะมอลล์ค่ะง่ายๆเลยค่ะโอ้โห ผมหยิกด้วยนะคะ
เดอะมอลล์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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลับตาด้วยนะคะโอ้ยอันนี้กำลังจะดันให้มันเอียง
เดอะมอลล์
อันนี้ค่ะปารีสนะคะอันนี้รูปมีปัญหารูปมีปัญหาแล้วก็อะไรไม่รู้ค่ะเป็นไข่ของเอ็นข้อหลงกระดาษเขียนได้ไม่จะถ่ายทำไมนะคะแล้วก็เราค่ะงานแต่งนะคะแล้วก็งานแต่งแล้วก็งานแต่งแล้วก็งานแต่ง
โอ
แล้วก็กุเดธรรมาของเพื่อนเรานะคะชื่อโอปอเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนเราสนิทอีกครั้งอีกคนนะคะไม่ใช่อีกครั้งอันนี้ไป วันวิทยาศาสตร์ปะโอ๊ยกดผิด <laughs> วันวิทยาศาสตร์นะคะกับกดผิดอีกแล้วครับ กับเพื่อนสนิทนะคะชื่อแผลแล้วก็เราเดอะมอลล์แล้วก็ไข่โฟเฟนแล้วก็กุชชี่แล้วก็มาแล้วก็ปังฝรั่งเศสแล้วก็ของประดิษฐ์ พุดดิ้งนะคะทำแล้วแต่ว่าลืมตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่ทำวิดีโอนะ โอเคนี่แล้วก็ขนมกระดาษทั้งหมดที่เรามีตอนนั้นนะคะ ที่กินหมดแล้วก็เป็นฟองนะโอเคมากับอันแรก นี่วิดีโอนะคะก็วิดีโอค่ะขอยังไม่โชว์นะคะ แล้วก็พวกนี้นะคะอันนี้จะเป็น Good Morning <laughs> แล้วก็แข่งว่ายน้ำเห็นไหมเราได้เหรียญทองแดงตลอดเลยค่ะ นะ
ธงแดงคืออะไรอะคะ
บ้าหรือเปล่าคะแล้วก็วันพ่อนะคะวันพ่อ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 หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะเพิ่งถ่ายค่ะตึงอันนี้ไม่ใช่นะคะ
ใครเหรอ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพื้นหลังนะคะ พื้นหลังจะเลือกภาพไหนก็ได้นะของเราถ้าใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ทีละอันนะคะอันนี้ เดี๋ยวขอเอาวันนี้ออกนะคะเพื่อท่านผู้ชมออกไม่ได้ด้วยค่ะเพื่อท่านผู้ชมออกไม่ได้ด้วยค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ อยากได้ภาพไหนก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะ
11 นาทีแล้วนะคะ
คะ นี่นะคะเอาไปเป็นวอลเปเปอร์พื้นหลังได้
น่ารัก
อันนี้วิดีโอที่เราจะลงนะคะ แล้วก็จะเป็นที่เรารีวิวแล้วนี่เนาะโอเคแล้วก็หมดเท่านี้นะคะ หมดแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ
แล้วก็
คอแห้งเลยค่ะ
เอาเกมซอมบี้ไหมคะ
ก็จะเสร็จ ไม่ค่ะ และอันนี้เป็นแอปที่ cast เกมนะ ก็สามารถไปโหลดดูกันได้นะคะ เราก็เพิ่งโหลดมาวันนี้นะคะ เคป๊อปคอนเชฟก็เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะมันยาก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เจ้าเกมเลยเหรอ
ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝากช่องหน่อยค่ะ ช่องคุณ
ชนะภัทร
ชื่ออะไรคะ ช่องคุณนะคะ ไม่ใช่ช่องฉัน
สาธิตากิจดิกุลนะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ทั้งสองช่องนี้นะคะ ก็คือชนาภา ช่วยสงค์และสาธิตากิติกุลนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ บ๊ายบาย
หายใจไม่ทัน